เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลายืดเยื้อกันมากเกินไปโดยสรุปก็คือ ข่าวลือข่าวหลุดที่ว่ากันมาเกี่ยวกับบริการใหม่ของ PlayStation Plus เนี่ยเป็นจริงนะครับ แล้วชื่อมันก็เรียกยากจริงๆด้วยนะ มี 3 tier นะครับ PlayStation Plus Essential PlayStation Plus Extra แล้วก็ PlayStation Plus Premium นะ ซึ่ง ในประเทศไทยของเรานั้น จะได้ tier พิเศษ ตัด Premium ทิ้งไป จะได้ PlayStation Plus Deluxe แทนนะครับ เพราะว่า ไอตัวสูงสุดเนี่ย Premium เนี่ยมันเกี่ยวกับบริการสตรีมมิ่งซึ่งบริการสตรีมมิ่งมันไม่เคยเปิดให้บริการในประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะคงจะโดนกันประมาณระดับนี้นะที่ Deluxe ถามว่ามันทำอะไรได้บ้าง ขั้นแรก Essential ก็เหมือน PlayStation Plus ที่คุณใช้อยู่ตอนนี้ ได้เกมฟรี เล่นเกมออนไลน์ มีเซฟออนไลน์ได้ แล้วก็อะไรกัน ได้ส่วนลดอะไรอย่างนี้ พอเพิ่ม Extra ขึ้นมา Extra เนี่ยคุณจะได้เหมือน PlayStation Plus ปัจจุบันเนี่ยแหละ แล้วก็เช่าเกมเล่นได้ เป็นเกม PS4 กับ PS5 มีอยู่ประมาณ 400 เกมนะครับ ที่ เช่าเล่นบน PS4 กับ PS5 ได้นะครับ แล้วก็ขั้นสูงสุด เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สนใจเล่นเกมเก่า เอาแค่ Extra ก็ได้นะ ใช่ไหม เอาแค่ Extra ก็ได้ ถ้าไม่ได้สน
Extra ก็เพียงพอแล้วครับพี่กู้
ถ้าไม่อยากเล่นเกมเก่า เพราะว่ามันมีเกม PS4 PS5 ให้เล่นนะครับ แล้วก็มาเป็นขั้นแพงสุดก็คือจะเป็น Premium นะครับ Premium ก็จะเพิ่มเกมเก่าเข้าไปด้วย 240 เกม เกมเก่าในที่นี้จะเป็น Play 1 Play 2 PSP ดาวน์โหลดมาเล่นบนเครื่องได้ และก็ stream ได้ แต่ถ้าเป็นเกม Play 3 ดาวน์โหลดมาเล่นในเครื่องไม่ได้ stream อย่างเดียวเท่านั้นนะ รวมไปถึงสามารถที่จะเอาเกม Play 1 Play 2 Play 4 เนี่ย ไป stream เล่นบน PC ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ข้อบริการที่เรายังฉงนฉงายกับมันอยู่เล็กน้อยก็คือว่า จะมีทดลองเกมให้เล่น ได้ด้วยนะ เป็น select title นะ บางเกมนะ มีโหลดเกมเต็มไปทดลองเล่นได้แบบจำกัดเวลาจะ 2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าเกมอย่าง Stranger of Paradise เนี่ยเหมาะมากที่คุณจะได้ มีตัวอย่าง 2 ชั่วโมง คือ
จริง
ให้คุณลองเล่นไง คือเกมแบบอะไรวะ กูจะชอบไหมวะ มันจะดีไหมวะ อะไรเงี้ย ก็ลองเล่นดู ถ้าชอบก็ค่อยซื้อ ไม่ชอบก็ข้ามไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าของเราเนี่ยมันจะไปตกที่ Deluxe Edition นะครับ บริการจะเหมือนกับตัวพรีเมียมทุกอย่างเลย ยกเว้นไม่มี Play 3มาเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่มีการ stream เกมมาเกี่ยวข้อง stream Play 1 Play 2 PSP ไปลง PC อะไรเงี้ยไม่ได้ ได้แต่ดาวน์โหลดอย่างเดียวนะครับ โดยราคาเนี่ย ผมขออนุญาตอ้างอิงเอากับบริการของไต้หวัน เพราะว่าค่าเงินบาทไทยกับเงินไต้หวันเนี่ย ตรงกันแบบแทบจะ1ต่อ1นะครับ ก็คือรายเดือนเขาอยู่ที่ 338 บาท ราย 3 เดือนอยู่ที่ 928 บาท แล้วก็รายปีอยู่ที่ 2,288 บาท ราคาไทยไม่น่าจะแกว่งกว่ากันเท่าไหร่ ประมาณนี้ ถ้าคุณอย่างที่บอกเน้นย้ำอีกที ถ้าคุณไม่คิดจะเล่นเกมเก่าเลย ใช้ Extra ก็พอ Extra ของไต้หวันอยู่ที่ปีละไม่ถึง 2,000 นะครับ 1,988 บาท ประมาณนี้ แพงกว่าเดิมนิดเดียว แพงกว่าเดิมนิดเดียว อ๋อมาผมไปดูขั้นแรกไอตัวนี้มันปัจจุบันมัน1,190แต่นี้ก็เพิ่มมาปีละ800เอง800เองได้เล่นเกม Play 4 Play 5คุณเล่นเกม Play 4 Play 5ปีละเกมหนึ่งก็เกินแล้ว ไอ้ส่วนต่างเนี่ย เกินแล้ว คุ้มแล้ว ใช้ Extra เอานะ ประมาณนี้ โอเค ถามว่าเรื่องความคุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับ Xbox อะไรมันคุ้มกว่ากัน ผมยังให้ Xbox Game Pass Ultimate ชนะ ผมยังให้ของ Xbox ดีกว่า เพราะว่า
อืม
เกม Gen 360 ของเขาไม่ต้อง stream โหลดลงเครื่องเล่นได้เลย เขามีดีล Day One ทั้งเกม Third Party ทั้งเกม First Party นะครับ เพราะฉะนั้นของ Xbox ยังดีกว่า แต่สาระสำคัญ
อืม ขอถามหน่อยได้ไหมนะ
ครับ
ไอไอบริการของ PlayStation เนี่ยมันจะห่างจาก Day One ประมาณเท่าไหร่อ่ะกว่าจะมาลงอ่ะพวกเกมใหม่อ่ะ
ไม่มีใครรู้ครับ
ไม่รู้ครับไม่มีใครรู้ครับ
ไม่มีใครรู้ ยังไม่มีข้อมูลในตอนนี้
เฉลี่ย
บอกไม่ได้
ไม่มีใครรู้เลยครับบอกไม่ได้เลย
ผมเดาไปก็กลัวจะผิดนะ
ไม่รู้
ก็อย่าเพิ่งให้ข้อมูลดีกว่า ถ้ามีอะไรที่มัน
ไปถามพี่จิม ไปถามพี่จิมนู่นน่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยังให้บริการของ Xbox ชนะ แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดก็อยู่ที่ว่าคุณเกมบนเครื่องอะไรเป็นหลัก ถ้าคุณไม่เกมบน Xbox ไม่ได้มีเครื่อง Xbox ไม่ได้สนใจอยากจะซื้อ Xbox ใช้อันนี้ก็ไม่เลวก็ไม่แย่นะครับ ถ้าเป็นแบบอยู่ในวนเวียนจักรวาลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเครื่อง Xbox และใช้เครื่อง Xbox เป็นหลักเล่นเกม Exclusive บน PS5 เท่านั้น อะไรแบบนี้ เพราะมันมีคนเป็นแบบนี้ คือเกมทุกอย่างทั่วไปเล่น Xbox เอา แต่ถ้า Sony มี Exclusive จะซื้อบนเครื่อง PlayStation อะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน ถ้าคุณใช้เครื่อง Xbox เป็นหลัก ซับของ Xbox ไปเลยผมว่าคุ้มกว่า มันก็มีจุดลดหลั่นได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ คือสิ่งที่ PlayStation มีและ Xbox ไม่มีคือประวัติศาสตร์ ใช่ไหม คือ gen ของ Play 1 Play 2 อย่างเงี้ย Xbox มันยังไม่ได้ทำเขาไม่มีเกมหน้าเกมที่เป็นของเขาในขณะที่ถ้าคุณจับไปหา PlayStation น่ะมันก็มีเกมที่เริ่มจะสร้างชื่อให้กับเครื่องให้กับแบรนด์ PlayStation มาก่อนแล้ว แต่เกมเหล่านั้นหลาย ๆ เกมในปัจจุบันนี้ก็มีการ remaster remake อะไรกันเยอะอยู่นะ เกมที่เคยดังสมัย Play 2 อย่างไอ Chrono Cross นี่ก็กำลังจะกลับมาอีกแล้วเห็นไหมก็นั่นแหละ มันก็จะมีเกม remaster มาขายได้เรื่อย ๆ จนถึงวันหนึ่งไอบริการ Subscription แบบนี้อาจจะไม่จำเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นคนเล่นเกมเยอะๆ มันถึงจะต้องมา concern เรื่องพวกนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นฉาบฉวยอ่ะหรือว่าไม่เคยเล่นมาก่อน ผมคิดว่ายังไงก็คุ้มอ่ะ Let's go Eternal Wing PS1 ด้วยสนุกมาก อ๋อ
<chuckles> อันนั้น
โอ้โห
น่าจะหวังยากครับอันนั้นน่าจะหวังมาลงยากครับอันนี้พูดตรงๆเลย
ตำนาน <chuckles>
อืม
คือบริษัทมันปิดตัวไปแล้วอะครับ <chuckles>
อ่า
ไม่รู้ว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์อยู่กับใคร
มีคนให้ทัศนะที่น่าสนใจว่า Xbox Game Pass มันดีกว่าซื้อ อ๋อ มัน Xbox Game Pass มันดีกว่าการซื้อเกมเก่าเฉยๆ เพราะว่ามันใช้วิธี boost เกมเก่าๆ ให้ performance ดีขึ้นด้วย ภาพสวยขึ้น frame rate ดีขึ้น อะไรแบบนี้ มันก็มีแบบ มันไม่ได้เอามาตรงๆตรงๆเลย ไม่ใช่จับมาโยนโคมแล้วก็เล่นได้ มันก็มี upscale มีอะไรให้นะครับ เรื่อง performance อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณา แต่เกม Play 1 Play 2 นี่มันไม่ได้ performance อะไรยากกับ PSP ROM อะไรแบบเนี้ย คือเอาจริง ๆ นะ ผม take it as a grant ว่า ไอ้ที่มึงบอกว่ามึงจะเล่นเกม Play 1 เล่นเกม Play 2 เล่นเกม PSP แบบดาวน์โหลดมาเล่นบนเครื่องมึงได้เนี่ย มันจะลื่นนะครับ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวกูโหลดเกม PSP Shadow อะไรนะ God of War Ghost of Sparta มาเล่นวันแรกกระตุกชิบหายเลยนะครับ คือคะแนนคุณจะดิ่งลงเหวเลย ถ้าแบบว่า เอ้ย ผมอยากเล่น Shadow of Colossus แบบเวอร์ชัน Play 2 อ่ะ ไม่ใช่เวอร์ชัน Remaster ที่เขาเพิ่งขาย แล้วโหลด Shadow of Colossus ของ Play 2 มาเล่น แล้วเล่นไม่ได้เนี่ยเหี้ยเลยนะ <laughs> คือเหี้ยเลยนะ
ยับนะยับทันทีเลย
ยับเลยนะ อยากเล่น
โคตรจะยับ
Final 7 เวอร์ชัน Play 1อะครับ ที่มี 3 แผ่นอะโหลดมาเล่น แล้วกระตุกอะไรเงี้ย แผ่น 3 เปิดไม่ได้ที่อะไรเงี้ย คือ เละบอกเลย เละตุ้มเป๊ะ เออ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยคุยกับหลาย ๆ คนใน Discord ไปอะว่าเกม Play 2 มันก็ยังทำอีมูยากกันอยู่ในปัจจุบัน แต่ว่าผมคิดว่าไอ้เกมที่เอามาให้เล่นนี่คงไม่ใช่อีมูหรอก มันคงเป็นซอฟต์แวร์แท้ ซอฟต์แวร์ของจริงอะแหละ ประมาณนั้น โอเค หวังว่าทุกคนคงจะได้ ข้อมูล ที่ต้องการครบถ้วนตาม เป้าประสงค์ที่ คิดไว้ตั้งแต่แรกนะ <laughs> คิดว่าน่าจะครบถ้วนกันแล้ว เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งพอดี โห คนเข้ามาดูกันเยอะเป็นประวัติการที่สุดในการไลฟ์ของผมเลย ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ อ๋อเนี่ยมีคนบอกว่าอยากเล่น Ico ใช่ไหม Ico Play 2 ใช่
โอ้
แล้ว
โอ้ เกมตำนานนั้นน่ะ
มันหาเล่นไม่ได้แล้ว
มึงจะ remaster มาทั้งที
ใช่
มึงก็ remaster มาเกมเดียว มึงก็ remaster มาแต่
<laughs>
ทั้งที่ gen Play 3อ่ะ มึง remaster มาทั้ง 2 เกม นึกออกปะ ต
ใช่
อน Play 3อ่ะมันมีแพ็คคู่ Ico กับ Shadow of Colossus กูก็ไม่เข้าใจแล้วก็อะไรอีกนะ
อืม
ตอนนั้นผมจำได้เลยมันทำประหลาดประหลาดอีกอันหนึ่ง นึกไม่ออกเมื่อกี้คิดออก
Guardian ใช่ไหมพี่?
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Last Guardian Last Guardian มัน gen Play 4 แล้ว
ตัวไหน
ไม่
PS4 แล้วตัวไหนอีก?
ได้ของซีรีส์นี้ด้วยเป็นของอันอื่น คือมันมี ยุค Play 3นี่มันเป็นความด่างพร้อยของโซนี่จริงๆ คือทำอะไรแบบ เละเทะไปหมด เกม Play 3ที่ผมคิดถึงอย่าง War Hawk Star Hawk อะไรอย่างนี้นะ ก็คงจะไม่มีโอกาสได้เล่นแล้ว
<chuckles>
ขนาดเซิร์ฟยังไม่มีเลยครับ <chuckles>
<laughs>
คุณเมฆกลับมาแล้วผมจะถามคุณเมฆพอดีว่า ไอ้โปรโมชั่น Xbox Game Pass แบบลดราคาคุณเมฆเอาแบบที่ไม่ต้องไปสมัคร
ครับผม
ID ใหม่เพื่อใช้เนี่ย มันถูกกว่ากันเยอะไหม มันหาได้ตลอดไหม
โดยปกติแล้ว ถ้าในประเทศไทยตามหลักความ ปกติของมันนะ ก็คือแบบ
อุ๊ย
ก็ อันนี้ถ้าคนมีเครื่อง Xbox เนี่ย มัน ถ้าถามว่ามันถูกไหม มันจะมีโพรโมชันของมันอยู่อะครับ เช่น แบบ ซื้อ 1 ได้ 2 ซื้อ 3 ได้ 6 อะไร มันแล้วแต่
เดี๋ยวนะ อันนี้ Xbox ทำเองเหรอ
ครับ Xbox ทำเองครับ
โอ้เย็ดเคเฟี้ยว คือมีอยู่ใน store เลยแบบว่า
มันมีครับ
เออ คุณไม่ได้ sub เรานานแล้วนะ เอาเดือนแถมเดือนไหมอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อ่า
เจ็ด
บางทีบางครั้งในบางเดือนก็จะเป็นแบบนั้นครับ ก็จะมีโปรแบบนั้นด้วย แบบไม่ใช่แค่ลดราคา คือแบบแถมให้เลย เออ อะไรอย่างงั้น ก็จะมีให้นะครับผม ก็เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งแบบ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องงุดเรื่องอะไรเลย โพรโมชันในของแบบ Game Pass เกม Game Like Gold อะไรของเขาที่มันแบบแพ็กรวมไปแล้ว มันก็แบบลดไปทีเดียวเลย เหมาไปเลยเป็น Ultimate อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ก็คือเขาลดทีเขาก็ลดแบบเวอร์ชัน Ultimate ไปเลย
อืม
ก็แบบเต็มข้อให้ก็ดี
ใช่ใช่คือถ้ามันมีโปรโมชั่นแบบนี้ซึ่ง
<chuckles>
เอาจริงๆโซนี่เขาก็ทำเหมือนกันนะผมเคยเห็นแบบปีหนึ่งลดเหลือ500อะไรอย่างงี้ก็มีอยู่แบบปีละหนสองหนอะไรเงี้ยก็ได้อยู่โอเคโอเค
ซื้อ 1 ปีได้ 3 เดือนเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีใช่ไหมครับไอ้พวกแบบ
ใช่ใช่ใช่
ช่วงตรุษจีน พวกอะไรอย่างงั้นที่แบบเราเคย
ใช่ใช่ใช่ เออเออเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่แต่ถ้าซื้อเถื่อนนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้ซื้อเถื่อนซื้อเว็บนอกพูดงี้ซื้อเว็บนอกจะไปเจอดีลแบบว่า
ผ่านกันมา <chuckles> อา
Xbox Game Pass Ultimate 3 เดือน400 บาทอะไรเงี้ยถูกๆใช่ป่ะ
อา แต่ เอ๊ะ ตอนนั้นที่เราเจอกันก็เท่าไรนะ 400 อะไรอย่างงี้
แล้วมัน
400 ต่อ 1 เดือน <chuckles>
มีตลอดไหมอย่างเงี้ย
มัน ผมไม่รู้เหมือนกันว่า
ราคามัน
ถ้ามันมีโพรโมชันมันจะหัก
มีตลอด
มันจะแบบยื้อตรงนี้ไว้ตลอดหรือเปล่า หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในปัจจุบันมันยังมีอยู่ <chuckles>
แต่ที่ผมเห็นนะราคามันก็จะเปลี่ยนตลอดด้วยเหมือนกันครับ
อืม เฮ้ย อันนี้เด็ดเลย คุณบาสซ่าบอกว่ามี
พี่กู้
Action Replay ลงใน Game Pass ด้วย <laughs> ลงใน Pass ด้วย
<laughs>
ไอ้เชี่ย เอาจริงๆนะ ไหนๆเกมมึงเก่าขนาดนี้แล้วนะ มึงใส่ไปเหอะ ผมว่า
เออ
แจ๋วนะเว้ย มี Action Replay
ไม่พูดถึงอันเนี้ย Action Replay อะในตัวของ Nintendo Switch Online เวลาไปเล่นเกมเก่าๆของเขาอะครับ
มีให้
เขาจะมีฟังก์ชันไม่ใช่ Action Replay นะเป็นฟังก์ชันให้กดย้อนเวลา
อ่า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 
เออก็คือแบบสมมุติว่าเราเล่นพลาดเราย้อนเวลาเลย
เฮ้ย ผมว่าอันเนี้ยน่าทำ
เออ <unintelligible> เนี่ย
น่าทำเนี่ยโคตรน่าทำเลย ผมว่าคนชอบ เอาจริงๆ Microsoft เปิดให้ใช้บริการ PC Game Pass ในไทยแล้ว เดือนแรก 3 บาทเท่านั้น โอ้โห แม่งราคาแม่งแบบว่า โคตรจี๊ดใจเลย แล้วมันเลือกวันปล่อยด้วยนะ แม่งอย่างกับมีวงในรู้ว่าแบบไอ้เหี้ยโซนี่เขาจะปล่อยวันนี้กูก็ปล่อยมาบ้างเอาดิไอสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ราคา 3 บาทจริงๆว่ะ
ใช่ครับ
แต่มันคือ PC Game Pass แหละ
เถื่อนจัด เถื่อน จัด
เพราะว่าแม่ง
มันคือแค่ PC
ใช่มันรู้ว่ามันไม่มีเครื่องขายในแบบครบทุกภูมิภาคใน
ใช่
Southeast Asia แต่ประเด็นคือถ้าเกิดว่าใช้แบบregion ประเทศไทยอย่างเงี้ย เกมบางทีมันก็ไม่เท่ากันนะ มันมีปัญหาเหมือนกันนะ
บางเกมมันไม่ลงให้ไทย
ใช่บางเกมมันไม่ลงใน store ประเทศไทยเหมือนกันครับ
ใช่ใช่ครับ
คือถ้า เล่นเกมแบบทั่วๆไปมันก็คงไม่เป็นไรหรอก หรือเกมของ Microsoft เองอะไม่เป็นไร แต่ถ้าหาอินดี้อะไรอย่างงี้ อาจจะยาก อ่ะเมื่อกี้คุณโดจะพูดอะไรครับ
ถ้าหมดข่าวโซนี่แล้วมีลิงก์ล่าสุดแปะในห้องนั่งเล่นครับ
<laughs> เชียผมว่าผมจะไปแล้วมีอีกเหรอเชียเอ้ยอะไรกันเนี่ย
ข่าวอะไร
เฮ้ยข่าวเซลดาเฮีย โอ้ย ไปกันใหญ่แล้ว
こんにちは。ゼルダの伝説シリーズプロデューサーの青沼です。ゼルダの伝説ブレス・オブ・ザ・ワイルド続編の発売時期に関して
ข่าวภาคต่อของ Zelda Breath of the Wild
お知らせがあります。本作は2022年に発売を予定しているとお伝えしていましたが、
เลื่อนแน่นอนมาทรงนี้ประกาศเลื่อน
開発にもう少しお時間をいただきたく、発売を2023年春に変更させていただきたいと思います。楽しみにお待ちいただいている皆様、大変申し訳ありません。
ก็คือเลื่อนไปเป็นสปริง
続編の舞台は
ก็คือใบไม้ผลิปีหน้านะครับ
前作ブレス・オブ・ザ・ワイルドでの地上フィールドだけでなく、空の上にも広がると前回お伝えしましたが、
แล้วก็มี trailer นิดนึง
拡張された世界はそれだけではなく、
อันนี้คือเกมภาคใหม่ใช่ไหม
そこで皆さんを待ち受ける
มันภาพมันเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ครับ
新たな出会いや新たな遊びも
ภาพมันเหมือน
前作
ก็รู้สึกว่า
เดิมเลยนะ
以上に多彩なものとなっています。
เหมือนเดิม
ก็คงคาดหวังว่าให้มันเปลี่ยนไม่ได้หรอก God of War มันยังไม่เปลี่ยนเลย
そうした続編での体験を特別なものにするべく、
แต่ gameplay ดูแบบมีอะไรเยอะขึ้นนะฮะ
開発チーム一同引き続き総力を挙げて取り組んでいきますので、どうか今しばらくお待ちいただければと思います。今回のお知らせは以上となります。ありがとうございました。
โห ผมรู้ว่าเหตุผลที่มึงเลื่อนอะเพราะอะไร ไม่ใช่มึงทำไม่เสร็จหรอก มึงกลัว Elden Ring อะเด้โธ่
<laughs>
<laughs> มึงออกมาปีเนี้ยมึงแพ้
กลัวทำไมวะ
Elden Ring แน่
<laughs>
ไม่กล้าสู้ไม่กล้าสู้หนีดีกว่า
เหี้ย แฟนนินจะมาฆ่าผมอะเนี่ย
โดนแน่พี่ทัวร์ลงแน่
เออ
เหตุผลที่แท้จริงอ่ะคือเกมเสร็จหมดแล้วเชี่ยจะออกอยู่แล้ว จะออกปี 2022 นี่แหละ เชี่ยออกไปแม่งแพ้ Elden Ring ไม่ได้ Game of the Year เสียชื่อ เสียหน้า
เสียหน้าไม่ได้ <chuckles>
ไปปีหน้าดีกว่าโธ่ ผมรู้หรอกนะ
<chuckles>
<chuckles>
เออร้ายกาจ ร้ายกาจนะแฮร์รี่
นี่แหละนะ โอเค ก็ประมาณนี้โหทำไมวันนี้แม่งดูเดือดเลือดพล่าน เรื่องเยอะเหลือเกิน อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไลฟ์ในวันนี้นะโหคนดูเยอะมากเลย ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาอยู่รวมกันนะ ชอบแบบนี้หรือว่า เดี๋ยวผมไปตัดวิดีโอสั้นๆมาให้อีกทีแล้วกัน นั่งดูชั่วโมงนึงมันก็เกินไปเอาแบบสรุปเนอะจะได้แบบว่า ดูแป๊บเดียวก็รู้เรื่องนะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการติดตามเดี๋ยวสัก 4 ทุ่มผมกะว่าเดี๋ยวจะมา ไลฟ์ Ghostwire ต่อ คุณเม่เล่นจบไปแล้วไหม
ยังยังครับยังยังยัง
เฮ้ยทำอะไรแบบเกมเขาบอกสั้นนิดเดียวทำไมไม่จบอีก
ผมเล่น side quest ทั้งทุกเกทุกอย่างของมันเลยฮะ
อ๋อ side quest สนุกเขาบอก
เลยนาน
side quest สนุกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผม side quest นี่ตะลึงตึงโป๊ะมากเลยบอกจริง เพราะว่ามันจะเล่าที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยครับ
โอ้
มันจะเกี่ยวกับเหมือนแบบชีวิตประจำวันที่คนมาเจอแก้ไขปัญหาให้คนอื่น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย มันแบบ
อ่า
มันจะแตกต่างจากเส้นเนื้อเรื่องไปเลย มันเลยรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบ เออ สนุกดี อะไรงี้
ใช่ผมว่าดีไซน์แบบนี้เจ๋งคือมันประมาณนี้ครับ เท่าที่ผมฟังมาผมยังเล่นไม่ถึงอะนะ ไอ main quest เนื้อเรื่องหลักอะมันก็คือการเดินทางของพระเอกที่จะต้องไปช่วย นางเอกช่วยน้องสาวอะไรนู่นเนี่ยก็ไปเจอผู้ลงผู้ร้ายอะไรก็ว่ากันไปแต่พอ side quest ปุ๊บคือมึงอยากเล่าอะไรก็ได้ไงเล่าเลอะๆเทอะๆและเรื่องที่เขาเล่าอ่ะมันเป็นพวก folklore ครับเป็นเรื่องแบบ ตำนานความเชื่อ
ตำนานเมือง อืม
หรือว่าเรื่องเล่าแบบถ้าเปรียบเมืองไทยก็อาจจะแบบว่าเรื่องผี หนังจ้างไปฉายหนังกลางแปลงอะไรอย่างเงี้ยที่ดังๆอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาเล่าแบบสอดแทรกกันไปเป็นเกล็ดสังคมวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ซึ่งอันเนี้ยดีแล้วผมว่า
อา
เกมไม่ได้เครดิตอย่างที่มันควรจะเป็น คนไปมองว่ามันแบบเป็น structure open world แบบเก่าไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นก็เข้าใจได้ก็เอาจริงๆโดยพื้นฐานผมว่าคนญี่ปุ่นก็ทำเกม Open World ไม่ค่อย work มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะจนกระทั่งมาเจอ Elden Ring กับ Nier Automata ก็ยังบอกว่ามัน work ไม่ได้เลยแม่งโล่งๆอะ มี
โล่งไป <chuckles>
Zelda ก็โล่งๆ Elden Ring ก็โล่งๆคือญี่ปุ่นเนี่ยทำแบบเมืองแบบแน่นๆอย่างเงี้ยไปดูเกมพวกอนิเมะทั้งหลายอะผมไม่ชอบเลยผมรู้สึกมัน
ใหญ่จะโล่ง
ไม่เห็นดีเลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นน่ะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่สักประมาณ4 ทุ่ม ไว้เจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย